ถ่ายแล้วปิ้งหลบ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 ไป เฮ้ยปิ้งหลบเดี๋ยวยิงทิ้งเลย ล่วงเลยดูนะครับ โดดลงมาตรงนี้ แน่เดี๋ยวก็เดินตามอะไรไม้ เฮ้ยล่วง เหลือ47ครับ
คนนี้มาดีได้
มันโปรวิ่งแหละ ฟุบ
คืออาจจะเป็นเพราะว่า ก็ ตัวได้ประตูขึ้นนำเร็วทำให้ตัว
ดูนะครับ
แมนยูนั้นไร้ความกดดันเป็นทุกอย่างง่ายหมดนะครับ
นะครับโดดมาตรงนี้เหมือนเดิมครับ
จังหวะดีของปูโต
กรึกแล้วก็ค่อยเดินค่อยเดินค่อยเดิน ค่อยเดิน
นั้นเลย
เฮ้ยปิ้งอย่ายิงเฮ้ยปิ้งอย่า แล้วก็ถ้ายืนตรงนี้นะครับมันจะ ยืนไม่ได้ครับ
ไหลมา
ต้องเดินต้องรีบเดินไปนั้นเลย นี่
จะไปก่อนนะครับที่
เฮ้ยปิ้งอย่ายิงดิเฮ้ยล่วงโอ้ยนะครับเข้าที่เห็นแล้วครับขอบคุณครับ